Goal of the Day ประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างทีมตราด เอฟ ซี ปะทะ เอส ซี จีเมืองทองยูไนเต็ดเป็นลูกยิงนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ของสุพร
อู้แต่ให้เสี่ยงเจอตัดสุพรยิงโลก
ปีนะกาตาโพ ที่ทำให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนำไป หนึ่งประตูต่อศูนย์
เฮสดึงไว้โอกาหมุนครับ อู้แต่ให้เสี่ยงเจอตัดสุพรยิงโลกเดียว
โอ้โห
โอ้โห ลูกนี้หนึ่งศูนย์ครับดูสิครับ สุดๆครับ
โอ้โห ยิงมันนี่เหลือเกินครับโอ้โหใครจะคิดเลยครับ โอ้กดมาตรงนี้โอ้โหสามสิบกว่าหลาครับโอ้โหหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด บุกมานำตลาดเจ้าบ้านแล้วครับประตูที่สองเขาในฤดูกาลนี้นะครับ ปีนี้ยิงทั้งระยองทีมอันดับสุดท้ายแล้วก็รองสุดท้ายเลยนะครับดูครับยิงกดมาตร้งนี้โอ้โห
โอ ย
แม่กดเต็มๆลูกนี้บอล พุ่งแบบนี้นี่เนี่ยครับ ก้มแล้วอัดตรงนี้โอ้โหไปไม่ถึงจริงๆนะครับทศพรต้องยอมจริงๆครับ
โอ้โหดูมุมนี้ดีกว่าครับคุณเกิดชัย
อือหือ
ตุ้มโอ้โห
โอ้โห ถ้าดีใจเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะครับ
Zense Football.